Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Super นะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ 10 แล้วนั่นเองนะครับพร้อมด้วยกิจกรรมแชร์รับ 3 ล้านตำลึงครับทุกคนครับแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ 50 point นะครับสิทธิ์เติมเงินฟรี 300 บาทนะฮะไม่ใช่ point นั่นเองมีทั้ง point แล้วก็เติมเงินฟรีนะครับมีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปลุยพร้อมๆกันเลยนะครับในปี 2024 นะครับเดือนที่ร้อนและอุที่สุดยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยเกมเซิร์ฟนี้เป็น patch ใหม่ครับทุกคนมีอาชีพอัปเกรดทั้งหมด 9 อาชีพนะฮะมีตัวอัปเกรดใหม่นักมวยนักพิณนะครับกับอาชีพพื้นฐานที่เราคุ้นเคยนะครับนักดาบมือกระบี่มือทวนนักธนูหมอนักฆ่านักสาบนั่นเองนะครับส่วนอาชีพที่เราจะเข้าไปรีวิววันนี้ขอเลือกเล่นเป็นนักฆ่าละกัน Assassin ครับเกมโยกังสามารถเลือกเล่นเพศชายหญิงได้ด้วยเลือกเล่นสายธรรมะหรือว่าอาธรรมก็ได้นั่นเองนะครับส่วนเราจะเลือกเล่นเป็นเพศหญิงครับชื่อทางระบบตั้งให้ครับเจ้ากะทินั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปลุยในตัวเกมเลยละกันนะฮะเข้ามาสู่หน้าตัวเกมนะครับอุ้ยเจอเพื่อนๆเล่นในเกมด้วยอุ้ยแต่งตัวโคตรเท่ ใครอะ หัวหน้าพรรคตกหมานะครับ <laughs> ตั้งชื่อได้เฟี้ยวมากจริงของจะแจกฟรีครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเรารับของจาก NPC ตัวแรกเลยละกันนะครับนี่มาแล้ว เซิร์ฟนี้เขาบอกว่าเวลไวมากๆเลยครับทุกคนครับจะไวจริงหรือเปล่าคลิปนี้เฮ้ย ไวไม่ไวไม่รู้แต่ตอนนี้ผมเลเวล10แหละ <laughs> ไวจริงไวจริงแบบนี้ของจะแจกฟรีครั้งแรกนะครับแจกเป็นพาหะนะครับฉลามนะโอ้โห ความเร็วในการเคลื่อนที่ 1,200 นะครับฉลามแจกฟรีให้ทุกคน อุ้ยอย่างสุดนะ ตัวนี้เป็นพาหะนะครับขับเคลื่อนทำ quest ภารกิจต่างๆนะครับอุ้ย โคตรสุดแจกพาหะนะครับอันนี้อะไรอุปกรณ์เหรอใช่ไหมแจกอุปกรณ์ด้วยเหรอนี่ครับเป็นอุปกรณ์สีทองนะครับพลัง 1,400 นะตัวนี้แจกฟรีด้วยนะครับพวกอาวุธหุ้มก็แจกฟรีนะครับรวมถึงของแฟชั่นชุดแฟชั่นผ้าคลุมต่างๆนะครับผ้าคลุมนะฮะที่เขาจะแจกมาฟรีครับสวยหล่อเท่รวมถึงอาวุธด้วยนะครับสวมใส่ได้เลยนะทุกคนครับจัดแจกฟรีเริ่มต้นนะครับนี่ใส่แต่งตัวหล่อเท่ได้เลยพวกหยกซีคูณเขาก็จะแจกมาฟรีนะครับอันนี้อะไรอ่ะบันทึกเส้นทางราชวงศ์ตัวนี้แจกมา50ชิ้นนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงราเห็ด3ชั้นนะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกนะครับอุ้ยผมชอบพาหะ พาหะปลาฉลามโคตรเท่นะครับ อันนี้คือในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Super เขาแจกมาให้เราฟรี กิจกรรมนะครับรายละเอียดโบนัสในเซิร์ฟเวอร์ login รับของนะครับ ได้รับเป็นของอัปเกรดตัวรวมถึงตำลึงด้วยนั่นเองนะครับ รางวัลยืนออนไลน์นะฮะ ตอบแทนได้รับน่องไก่ EN นะครับ แล้วก็เป็นดอกกุหลาบต่างๆนะ นี่เติมน่องไก่ฟรีนะครับ ตัวนี้แจกฟรี 3 ครั้ง 8 โมงเที่ยงนะครับ 6 โมงเย็นนะ ราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ ราชาใช้จ่ายกิจกรรมนะครับ มาดูได้ในนี้เลย แล้วก็มีกิจกรรมแจกของฟรีทุกวันนะครับ เฮ้ย เอาจริงเหรอ ตัวนี้แจกทองแท่งนะครับ ในเทศกาลคล้ายๆ login ปะ แจกทองแท่ง 50 เฮ้ยจริงดิ เติมเงินครั้งแรกนะครับ ได้รับเป็นตัวนี้เลยนะครับ ยินหยางสมบูรณ์ไอเทมแรกครับ แล้วก็เป็นหยกซีคุณของอัปเกรดตัวละครนะ กิจกรรมใช้จ่ายสะสม อุ้ยมีใช้จ่ายสะสมด้วย ได้รับเป็นทองแท่งเลยเหรอ level up รับไปเลยนะครับตำลึง 10,000 นะฮะ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมจิตเดี่ยว ตัวนี้เป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่น level up รับไปเลยนะครับ นี่สูงสุดเลเวล 66 นั่นเองนะครับ แข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ครับ สนามฝึกฝนนะฮะ แล้วก็รางวัลสนามยุทธทศกัณฐ์ล่มนะครับ มี arena 1v1 ด้วยนะครับและการ login นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่ login เหรอ ได้รับทองแท่งด้วย อันนี้ก็ login อีกนะครับ ได้รับของแรกนะครับหยกซีคุณนะ กิจกรรม dungeon คูณ 2 ด้วย drop double ครับ มีกิจกรรมลงดัน drop ของด้วยนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมแลกอุปกรณ์นะครับ ขั้น 120 นะฮะ โอ้โห ของแรกใช้ตัวนี้เลย หินเรืองแสงล้ำค่านั่นเองทุกคนครับ มีฟาร์มแลกของเติมเงินนะครับ แลกของอุปกรณ์ 120 นะครับ เสื้อปลอกแขนต่างๆนะครับ รวมถึงอาวุธ 130 เฮ้ย เริ่มต้นนะครับ ของผู้เล่นใหม่จะแจกฟรีเหรอ เฮ้ย ของแจกเยอะนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ แล้วก็มีดวงไม่มีก็แลกเอา <laughs> แฟชั่นแบบ limited ครับ โอ้โห limited ครับ พวกนี้เป็นของ rare นะทุกคนครับ มีฉายาล้ำค่าด้วยฉายาราชาเติมนะครับ แล้วก็มีตำลึงผูกนะ หินอัปเกรดเลเวลผลึก 13 นะครับ โอ้โห เดี๋ยวปล่อยหินผลึกด้วยเหรอ อุ้ย เลเวล 13 14 มีหมดเลยนะครับ แลกฉายาสัปดาห์นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยสลับธาตุได้ด้วย เฮ้ย มีสลับธาตุให้ด้วยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะเซิร์ฟนี้นะครับ แลกฉายาสะสมนะครับ แล้วก็มีราชาแลกทองด้วยนะครับอุ้ยแจกฉายา status ด้วยนะครับ อัพพลัง skin เจกและโปรไฟล์นะครับ อัพพลังอาวุธลับ โอ้โห อาวุธลับตัวอัปเกรดใหม่นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย อัพพลังถ้าไม่ตาย อัพพลังแฟชั่นนะครับ อัพพลังสัตว์เลี้ยง อัพพลังอาวุธเทพนะครับ อัพพลังพาหะ พาหะก็อัปเกรดใหม่ด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็เป็นอัพแฟชั่นพาหะนั่นเอง ของแถมเติมเงินตอบแทนนะครับ กิจกรรมอัพพลังจุติเทพครับ วัสดุต่างๆแลกเปลี่ยนได้ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ 102 ก็มีให้เราเลือกแลกนะครับ โอ้โห มีอุปกรณ์ 120 อุปกรณ์ 100 บวกนะครับ มีเกาะ มีอัพดาวพาหะ เดี๋ยว ดาวพาหะตัวนี้เหรอ โหเอาเรื่องมีอัพดาวพาหะด้วย วัสดุต่างๆหินยินหยางนะครับแลกได้วัสดุต่างๆแลกนะครับ รวมถึงแลกของ drop นะครับล่างสุดก็จะเป็นแลกเศษหินหยางนั่นเองนะครับ นี่คือรายละเอียดกิจกรรมโบนัสในเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเอง ถือว่าครบเครื่องนะครับทุกคนในเซิร์ฟนี้นะ เท่าที่ผมสรุปนะครับ เป็นเซิร์ฟแนวแจกหนักกิจกรรมเยอะมาก กิจกรรมโบนัสเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม top up เติมเงินได้รับอะไรเอ่ย top up เติมเงินนะครับ มีบัตรเลือดเดือดบัตรเดือนนะครับ เติมเงินครั้งแรกนะฮะโอ้โหมี 2 อันด้วย เติมเงินครั้งแรกนะครับ แล้วก็เติมเงินสุดคุ้ม เติมเงินสุดคุ้ม 1 สุดคุ้ม 2 นะครับ เติมเงินสุดคุ้ม 3 เติมเงินสุดคุ้ม 4 แล้วก็มีกิจกรรมเติมเงินรายวันด้วยนั่นเองนะครับ มีโบนัสมหากาฬนะฮะ ของประมาณนี้กิจกรรมอีเวนต์หลักๆนะครับ ของแจกฟรีแจกเยอะ กิจกรรมแชร์ก็ได้ค่อนข้างเยอะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ที่สำคัญเขาแจกทองแท่งจริงเหรอ เฮ้ย แจกทองแท่งจริงด้วยนะครับ ทองแท่ง 100 ในเทศกาลรับของเมื่อกี้ ผมมีทองแท่งซื้อของได้แล้วดิ ถ้างั้นน่ะ พวกรูปลักษณ์ต่างๆนี่ผมสามารถซื้อได้นะครับ เขาแจกมา 100 เลยนะ คือของแฟชั่นในร้านค้าเนี่ย เฮ้ยซื้อได้จริง แสดงว่าเขาแจกทองแท่งมา 100 จริงๆทุกคนครับ โหยังสุดอะ ชุดเยอะแยะเลย ผมซื้อชุดได้เท่าไหร่เนี่ย 1 ชุด 10 ทองแท่งนะครับ ผมซื้อชุดได้แบบ 10 ชุดเลยนะ 10 ชุดเลยนะครับ นี่ฮะ เฮ้ย เป็นชุดที่ผม โอ้โห ตั้งแต่รีวิวโยกังมานะ ผมไม่เคยใส่เลยครับทุกคนฮะ เดี๋ยวจะลองดูชุดนี้ เฮ้ย โคตรสวย ชุดนี้เขาแจกมาฟรีนะครับ ใช้งานได้จริงด้วยนะ แจกฟรีจริงจังนะครับ ไม่ติงนางจริงจังจริงๆนะ ตัวนี้คือทองแท่งเขาแจกมาจริงๆมันมีอีเวนต์ลับอยู่นะครับ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะฮะ สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้รายละเอียดทั้งหมดก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ทั้งกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมแจก patch ใหม่เลเวลไวนะครับ เกิดมาเลเวล10 เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นสำหรับ Yulgang Super S10 ของเขาเปิดวันที่ 6 เมษายนนี้ ใครที่ชื่นชอบลูกเล่นสไตล์แบบนี้จัดได้เลย ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเหมือนเดิมคอโยกังห้ามพลาดนะครับ ท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วย คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ